ทำทุกอย่างแล้วแต่ชีวิตมันยังไม่ดีสักทีเพราะขาด3สิ่งนี้หรือเปล่า ข้อแรกเลยนะคะ self awareness ค่ะ แปลว่าอะไรคะ รู้จักตัวเอง บางทีเราไปพัฒนาทุกอย่างเลย อย่างครูอะครูไปเรียน skill เยอะมาก เรียน acting เรียนอะไร เรียนหลายโรงเรียนมาก ตอนนั้นไปเรียนที่ต่างประเทศ ก็เก่งในเรื่องของการแสดง แต่ทำไมเราทำงานเก่ง แต่เรามีความทุกข์ เพราะครูไปเรียนทุกอย่างเลย ยกเว้นเรียนรู้จักตัวเอง แล้วอะไรล่ะที่คุณจะต้องเรียนในตัวเองบ้าง ซึ่งจริงมันเยอะมาก ครูขอบอกมาเป็นข้อย่อยก่อนนะคะ ข้อย่อยแรกนะ 1.1 นะ คุณจะต้องเรียนรู้ระบบความคิดของตัวเองได้ ตัวนี้แหละค่ะ คุณต้องรู้ว่าคุณมีระบบความคิดแบบไหน เพราะระบบความคิดมันจะมี2แบบนะ มันจะมีความคิดแบบสร้างและทำลาย หลายคนไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ในระบบความคิดแบบทำลายตัวเอง ครูง้อก็มี เชื่อป่ะ ในตอนที่ครูไปเรียนครูถึงเห็นแบบ หู ตลอดระยะเวลาที่ครูได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องจิตใจเนี่ยนะ ครูแบบโหมนุษย์มันซับซ้อนมากเลยอ่ะ มันมีอะไรที่ซ้อนอยู่ในจิต ซ้อนอยู่ในจิต ซ้อนอยู่ในจิต แล้วระบบความคิดเหล่านี้มันถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัว และความอยาก จริงๆไอ้อยากมาจากอะไรก็มาจากกลัวนั่นแหละ กลัวไม่มีกิน กลัวเขาทิ้ง กลัวตาย กลัวไม่รอด มันเลยสร้างความอยากขึ้นมา แล้วพอไม่ได้ตามอยาก มันก็ยิ่งกลัว แล้วพอคนที่ไม่รู้ตรงนี้ ก็มักจะใช้ชีวิตแบบ ระบบความคิดแบบทำลายตัวเอง ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมเราถึงคิดแบบนี้ ไปดูข้อที่2ก่อน 1.2 เราไม่รู้จักระบบอารมณ์ของตัวเอง คนละเรื่องนะ ความคิดเช่นเราคิดว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้น มันควรจะเป็นอย่างนี้ มันน่าจะเป็นอย่างนั้น นี่เขาเรียกระบบความคิด แต่ระบบอารมณ์หรือระบบความรู้สึก ทำไมฉันดาววะ ทำไมฉันเศร้าวะ ทำไมฉันรู้สึกหงุดหงิดกับเรื่องนี้ ทั้งหมดทั้งไอ้ตัวเนี้ยระบบความคิดกับระบบอารมณ์ มันมาจากตรงนี้หมดเลย มันมาจากตรงนี้ที่เราถูกสั่งสมออโต้อยู่ในระบบของตัวเรา สมมุติถ้าเราไปอยู่ในสถาบันที่เขาตีกันเป็นงานหลักเนี่ย ก็จะมีความคิดหนึ่งอันคือกลัวไม่เอาเว้ย ไม่ตีกับเพื่อน น้อยมากเลยนะที่จะเจอแบบที่รู้สึกว่าไม่ ฉันจะไม่ตี มีนะ มีคนแบบนี้มี แต่ส่วนใหญ่จะรู้สึกว่าการตีกันเป็นเรื่องปกติ เพราะสิ่งแวดล้อมมันกลืน การที่กลุ่มน้อยที่บอกว่าฉันไม่คิดแบบนั้น นั่นแปลว่าเขาต้องได้ระบบความคิดในวัยเด็กอีกแบบหนึ่งมา แล้วสั่งสมขึ้นมาจนเขามีความแข็งแรงมากพอที่จะไม่กระโดดลงไปตามเพื่อน เห็นไหมไอ้ระบบความคิดพวกนี้มันจะถูกสั่งสมอยู่บนระบบค่านิยม ต่อให้คุณเก่งแค่ไหนนะ แต่ถ้าคุณไปอยู่ในบริบทที่เขาไม่ได้ใส่ใจเรื่องความเก่ง คุณจะเก่งแบบเหงาๆอ่ะ คือมันก็เก่งด้วยตามสัญชาตญาณอ่ะ แต่มันไปต่อไม่ได้ เพราะสภาพแวดล้อมของคุณไม่เอื้อต่อการพัฒนาระบบของคุณ บริบททั้งหมดเนี้ยมันมาจากการเติบโต ของคุณก็คือการเลี้ยงดูประสบการณ์และสิ่งแวดล้อมของคุณที่คุณพาตัวเองไปอยู่ตรงนั้น ตัวนี้เป็นปัจจัยหลักนะคะในการที่จะพัฒนาระบบความคิดของคุณ ส่วนใหญ่ถ้าไม่เคยพัฒนาระบบความคิดพัฒนาระบบอารมณ์ จะคิดไปตามเท่าที่องค์ความรู้เรามีฉะนั้นพอเรามีกล่องความรู้ไว้จำกัดเนี่ย สมมุติเรามีกล่องความรู้ไว้เท่านี้ นี่สมมตินี่นะความรู้เรามีเท่านี้ เจออะไรมากระทบคุณก็จะเอาไอ้ก้อนเนี้ยแสดงออกไป เห็นไหมแต่ถ้าคุณอยู่กับคนที่เขามีระบบความคิดที่เป็นระบบเขาก็จะบอกคุณได้ว่าสมมติคุณมีคลังความรู้เยอะแล้ว วันนี้เจอคุณก็จะมีเครื่องมือในการพานำความคิดและอารมณ์ของเราออกไปได้ ฉะนั้นตัวนี้สำคัญมากนะคะ คุณต้องรู้ก่อนว่าระบบความคิดของคุณเป็นแบบสร้างหรือทำลาย เมื่อคุณรู้แล้วข้อที่2ค่ะ self acceptance พอเรารู้รู้ไม่พอค่ะ เราต้องรู้ด้วยว่าพอรู้แล้วเราต้องปฏิบัติกับมันยังไง กับทั้งระบบความคิดแล้วก็ระบบความรู้สึกแล้วก็ระบบความสามารถ ขณะที่เราคิดเนี้ย เราจะจัดการกับระบบความคิดนี้ยังไง เรายอมรับก่อนได้ไหมว่าเฮ้ยเราก็คิดชั่ว <laughs> นะยอมรับความคิดของตัวเอง แต่ไม่ยอมแพ้นะ ไม่ใช่กูคิดชั่วงั้นกูเป็นคนชั่วไปเลยไม่ใช่ แต่ยอมรับแล้วรู้จักระบบความคิดพอเรารู้จักระบบความคิดเรายอมรับว่าเรามีตรงนี้นะมันจะลึกลงเข้ามาหาปมของเราเจอว่าเฮ้ยที่เราคิดอย่างเงี้ยเพราะเรากลัวอะไร แล้วมันจะสามารถขุดปมของเราเจอเลย แล้วมันจะสามารถแก้แพทเทิร์นในชีวิตของคุณได้ ถ้าสมมุติคุณรู้แล้วว่าเฮ้ยที่ฉันทำแบบนี้เพราะฉันกลัวอย่างเวลาครูเงาะไปเล่นละครสมัยก่อนนะครูไปเล่นละครแล้วตอนเวิร์กช็อปเขาให้เราร้องไห้ไม่ร้องหัวเราะตลก make joke กับคนอื่นด้วย สันดานเห็นไหมคะมีการพอใครเขาออกไปปุ๊บเราก็แบบโอ้ยจริงจังอ่ะจริงจังแต่พอถึงตาตัวเองเนี่ยจะให้ร้องร้องไม่ออกแล้วให้ร้องร้องไม่ได้ ครูย้อนกลับมาดูเลยทำไมเรา ต้องล้อคนอื่นวะ เรากลัวอะไรวะมันขุดกลับเข้ามาเจอเลยค่ะว่า ครูกลัวการเป็นคนอ่อนแอครูไม่ชอบครูขุดต่อลงไปจนจะไปเจอปมของตัวเองว่าเพราะในวัยเด็กของครู ครูเคยอ่อนแอแล้วถูกดุคนเก่งต้องไม่ร้องไห้ หรือบางครั้งบางทีเราจะถูกชมตอนที่เราเข้มแข็ง เงาะมันเก่งเงาะมันเข้มแข็งเราจะรู้สึกว่าเราจะถูกรักเมื่อเราเข้มแข็งฉะนั้นพอเราเห็นคนร้องไห้เราจะรู้สึกไม่ได้เลยอ่ะรับไม่ได้ในวัยเด็กนะในวัยเด็กจึงทำให้จิตครูปิดกั้นทำให้ครูไม่สามารถแสดงอารมณ์แล้วแพทเทิร์นนี้จึงส่งผลอะไรส่งผลให้ครูมีความรักก็ไม่แสดงความอ่อนโยนกับแฟนพอไปทำงานและงานครูมันเป็นงานที่ต้องแสดงอารมณ์อ่ะ มันเลยทำให้ครูติดขัดและไปต่อในงานของครูไม่ได้ครูสอนให้คนอื่นร้องไห้ได้หมดเลยนะในตอนแรกแต่ครูทำไม่ได้ เพราะครูปิดกั้น แล้วพอครู unlock pattern ตัวเอง crack pattern ตัวเองได้ มันยิงกลับหมดเลยค่ะ เป็นความกล้าหาญ แล้วมันเห็นระบบความคิดของตัวเอง แล้วมันทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น 1. คุณต้องรู้จักการยอมรับความคิด 2. คุณต้องยอมรับความรู้สึก เสียใจต้องยอมรับว่าเสียใจ โง่ก็ยอมรับว่าโง่ กล้าไหมที่เราจะ กูโง่ว่ะ กูทำไม่ได้ว่ะ เพราะถ้าคุณไม่ยอมรับนะ ทั้งความรู้สึกตัวเอง คุณจะกลายเป็นคนโกงความสุข สมมติครูบอกเด็กในออฟฟิศครูว่าเฮ้ย เอ็งทำงานผิดพลาดนะเว้ย ครูบอกนี้ไปปุ๊บ ถ้าคุณไม่ยอมรับ แล้วคนไม่ยอมรับมันจะมีอะไร นี่ฟังนะ ไม่ยอมรับ ก็จะสุดโต่งอีกแล้วค่ะ เพราะไม่ยอมรับมันก็คือความกลัวนั่นเอง สุดโต่งคืออะไรคะ หนีปัญหาไปเลยค่ะ หรือไฟค่ะ สู้เถียงค่ะ สองอันนี้คือ ลักษณะของการทำร้ายตัวเอง ทำร้ายทำลายตัวเอง พอคุณไม่ยอมรับเนี่ย เท่ากับคุณโกงนะ โกงความสุขตัวเอง เพราะแทนที่คุณจะมีความสุขวินาทีนั้นเลย ถ้าวันนี้มีใครมาบอกว่า เฮ้ย มันผิดตรงนี้ มันอาจจะ hurt ยอมรับ มัน hurt อยู่แล้วแหละ ใครมาว่าเนาะ อีโก้อัตตาของพวกเราล้วนมีกันทั้งนั้น แต่ถ้าเรายอมรับแล้วเราแก้ไข ใช่ไหมคะ เราสามารถยอมรับจุดอ่อนของตัวเองได้ และแข็งด้วยนะ ตัวนี้สำคัญนะ เพราะคนบางคนเวลาคนมาชม เธอเก่งเรื่องนี้ ไม่หรอกค่ะ ไม่หรอกค่ะ ก็จะไม่ตามปากเลยนะ คุณสามารถยอมรับได้ตรงนี้เก่ง แล้วก็ต้องรู้ว่าเราพัฒนาอะไรได้ ฉะนั้นเนี่ยค่ะ วันนี้คุณมี self acceptance ให้ตัวเองหรือยัง สิ่งต่อมา เมื่อคุณรู้จักตรงนี้ เรียนรู้ตรงนี้แล้ว ข้อสุดท้ายค่ะ self compassion หรือ เมตตาตัวเองค่ะ ตัวนี้คือคีย์ของทั้งหมดเลยนะคะ เพราะถ้าคุณรักตัวเองแล้วเมตตาตัวเอง ปฏิบัติกับตัวเองเหมือนเรา ถ้าเรามีลูกหนึ่งคนเราอยากดูแลคนคนนี้ยังไง เราอยากให้เขาได้เรียนรู้อะไร เราจะให้เขาเรียนรู้อะไรบ้าง เราจะไม่สปอยเขานะคะ เราจะให้เขาเติบโต แต่เราจะให้อภัยเขาได้ เราจะให้กำลังใจเขาได้ เราจะชื่นชมเขาได้ เราจะบอกรักเขาได้ ถูกไหมคะ เราจะเติบโตทุกวันน่ะ แต่ที่ผ่านมาเพราะอะไร พอเราไม่เคยมีความเมตตาตัวเอง พอเราพลาดไปหนึ่งครั้ง เราจะกระทืบตัวเอง เราจะซ้ำเติมตัวเอง แล้วเราก็จะบอกตัวเองว่า มึงอย่าทำอีก ทำอีกเดี๋ยวมึงก็เสียหน้าอีก เดี๋ยวทำอีกมึงก็พังอีก อย่าไปทำ เดี๋ยวอายเขา ไม่ต้องรอให้ใครมาเป็นอริราชศัตรูกับเราหรอกค่ะ เราเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นอริราชศัตรูตัวฉกาจที่แฝงอยู่ในตัวของเราเอง ฉะนั้นคุณจะเจริญเติบโตไม่ได้เลย ถ้าผิดนิดผิดหน่อยคุณก็เหยียบย่ำซ้ำเติมตัวเอง ผิดนิดผิดหน่อยคุณก็ด่าตัวเอง ท้อซะแล้ว ไม่ให้โอกาสตัวเองได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองเลย ฉะนั้นวันนี้นะคะ ครูฝากไว้ 3 ข้อนี้นะคะ เอาไปใช้พัฒนาชีวิตนะคะ รู้จักตัวเอง ยอมรับตัวเอง และเมตตาตัวเองนะคะ จะทำให้เติบโตในทุกมิติในชีวิตแน่นอนค่ะ